สวัสดีทุกคนนะครับ Review Style Ball ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว SUPER MINIPLA ตัว Live Robo นะครับซึ่งของผมที่ได้มาจะเป็นล็อตการผลิตครั้งที่ สอง ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับเป็นสินค้าธรรมดาวางจำหน่ายในราคา สี่พันหกร้อยยี่สิบ เยนครับและสำหรับกล่องด้านนอกนี้นะครับจะมาในโทนสีขาวดำนะครับภายในกล่องนะครับก็จะบรรจุไปด้วย สาม กล่องเล็กและทุกด้านก็จะเป็นลวดลายเหมือนกันหมดเลยนะครับโดยจะมีส่วนที่แตกต่างกันก็แค่ตรงรายชื่อตรงด้านหน้ากล่องตรงส่วนนี้แล้วก็ฝากล่องด้านบนตรงส่วนนี้นะครับที่ว่าด้านในบรรจุอะไรไว้สำหรับหน้ากล่องนี้นะครับตรงมุมส่วนนี้จะเป็นโลโก้ของขบวนการ ไลฟ์แมน นะครับ Live Robo จะยืนอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็จะเป็นเครื่องจักรในรูปแบบสัตว์ทั้งสามแบบอยู่ตรงนี้ครับและสำหรับตรงนี้นะครับก็จะมีการบอกว่าด้านในบรรจุอะไรไว้ครับด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นการบอก line up โดยที่เบอร์หนึ่ง Sky Machine หรือ Jet Falcon นะครับหมายเลขสอง Land Machine หรือ Land Lion ครับหมายเลขสาม Aqua Machine หรือ Aqua Dolphin ครับด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งหุ่น Live Robo แล้วก็ Super Live Robo ที่รวมร่างอีกสองตัวนะครับด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็จะมีตัว Jet Falcon Land Lion แล้วก็ Aqua Dolphin นะครับฝากล่องด้านบนส่วนนี้นะครับก็จะเป็นแต่ตัวหนังสือแล้วก็จะมีการบอกว่าด้านในบรรจุอะไรไว้ครับในส่วนของการรีวิวแผงนะครับผมจะทำการรีวิวแบบคร่าวๆแล้วก็ลงรูปภาพนิ่งไว้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับกล่องแรกจะเป็น Jet Falcon นะครับภายในกล่องจะให้คู่มือมาสองแผ่นครับแผ่นแรกจะเป็นวิธีการประกอบ Jet Falcon มีสองหน้านะครับอีกแผ่นก็จะเป็นวิธีการรวมร่างกายเป็น Live Robo ครับให้มาทั้งหมดเจ็ดแผงนะครับจะมีแผงสีขาวสองแผงแผงสีแดงสองแผงแผงสีเหลืองหนึ่งแผงแผงสีดำหนึ่งแผงแล้วก็แผงสีเทาอีกหนึ่งแผงนะครับพร้อมกับการให้ฐานส่วนนี้มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวสติกเกอร์ครับโดยที่แผงสีขาวแผงนี้นะครับจะมีการลงสีแดงกับสีดำเพิ่มเข้ามาเลยนะครับและใบหน้าของ Live Robo ก็ลงสีมาให้เรียบร้อยครับแผงสีดำแผงนี้นะครับก็จะมีการลงสีเงินมาให้ด้วยนะครับกล่องที่สองนะครับจะเป็น Land Lion ให้วิธีการประกอบมาทั้งหมดหนึ่งแผ่นนะครับโดยด้านหน้าจะเป็นวิธีการประกอบหน้าหลังก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนกลายเป็นช่วงลำตัวแล้วก็ช่วงแขนนะครับให้มาทั้งหมดห้าแผงนะครับจะเป็นแผงสีเหลืองสามแผงครับแผงสีดำหนึ่งแผงแล้วก็แผงสีเทาอีกหนึ่งแผงครับแล้วก็ตัวสติกเกอร์ตรงนี้นะครับโดยที่แผงนี้นะครับจะมีการลงสีตรงแผงคอหัว Land Lion เข้ามานะครับชิ้นส่วนนี้นะครับก็จะมีการลงสีแดงเพิ่มเข้ามาและใบหน้าของ Land Lion ก็มีการลงสีนะครับกล่องสุดท้ายนะครับจะเป็น Aqua Dolphin จะให้วิธีการประกอบมาเป็นกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับโดยที่ด้านหน้าจะเป็นวิธีการประกอบหน้าหลังก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนร่างเป็นช่วงขานี้นะครับให้มาทั้งหมดเจ็ดแผงนะครับมีแผงสีน้ำเงินสามแผงแผงสีขาวหนึ่งแผงแผงสีดำหนึ่งแผงแผงสีแดงหนึ่งแผงแล้วก็แผงสีเทาอีกหนึ่งแผงแล้วก็ตัวดาบตรงส่วนนี้นะครับรวมถึงตัวสติกเกอร์ด้วยครับโดยที่แผงสีเทาแผงนี้นะครับจะมีการทำสีแดงเพิ่มเข้ามาครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแผงในส่วนต่อไปก็คือหลังจากที่ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิวตั้งแต่จุดที่ติดสติกเกอร์เลยนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็น Jet Falcon โดยที่จุดแรกก็จะเป็นกลางหัวส่วนนี้จะเป็นสติกเกอร์สีดำครับ แล้วก็ตรงสองตำแหน่งนี้นะครับด้านข้างก็จะเป็นสติกเกอร์รวมถึงสติกเกอร์สีเหลืองส่วนนี้นะครับสองข้าง แล้วสติกเกอร์สีแดงแล้วก็ขอบสีขาวนะครับ ตรงส่วนปีกก็จะมีทั้งสติกเกอร์สีดำแล้วก็สีแดงทั้งสองข้างเลยครับ ปีกด้านหลังก็จะเป็นสติกเกอร์สีดำสีขาวสีแดง ยาวมาจนถึงนี่เลยนะครับทั้งสองข้างจะเป็นเหมือนกัน สติกเกอร์สีเหลืองตรงส่วนนี้ทั้งสองข้างครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ส่วนนี้ครับ แล้วก็ตาสัญลักษณ์ ไลฟ์แมน แล้วก็ยังมีสติกเกอร์สีแดงลวดลายสีขาวทั้งสองข้างตรงนี้นะครับ รวมถึงสติกเกอร์สีดำสองตำแหน่งนี้ และยังมีวิธีการนำส่วนเท้าของ Jet Falcon ออกมาด้วยนะครับ โดยที่ขั้นตอนแรกเราจะต้องหมุนขาส่วนนี้ออกมาด้านข้างสักหน่อยหนึ่งเพื่อระวังชิ้นส่วนตรงนี้นะครับนำชิ้นส่วนนี้ออกมา แล้วก็หมุนส่วนฝ่าเท้านี้ไปติดกับตรงขาพอดีนะครับ แล้วหมุนส่วนขาลงมาทางด้านล่างข้างหนึ่งนะครับ ก็จะต้องทำเหมือนกันเอียงออกมาด้านข้าง ถอดชิ้นส่วนนี้นะครับ แล้วก็หมุนส่วนเท้านี้ไปติดกับขอบชิ้นส่วนขา หมุนช่วงต้นขาลงมานะครับ และยังสามารถนำฐานส่วนนี้นะครับ มาเสียบติดเข้ากับรูด้านล่างส่วนนี้ได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวที่สองนะครับแรนไลออนจุดที่ติดสติกเกอร์ จุดแรกก็จะเป็นบริเวณลำตัวด้านหน้าส่วนนี้สองตำแหน่งครับ ด้านข้างลำตัวส่วนนี้กับส่วนนี้นะครับ แล้วก็กระบอกปืนด้านนอกแล้วก็ด้านในทั้งสองกระบอกเลยนะครับสำหรับมือเปลี่ยนที่ให้มาภายในกล่องของแรนไลออนนี้นะครับยังสามารถนำมาติดกับแกนฐานได้ด้วย รวมถึงชิ้นส่วนนี้นะครับที่เราจะต้องใช้กับแรนไลออนเพื่อมาติดกับตรงจุดนี้ โดยที่เราจะนำชิ้นส่วนนี้นะครับมาเสียบติดเข้ากับแกนฐานส่วนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็นำมาเสียบติดกับด้านล่างของตัวแรนไลออนตรงส่วนนี้นะครับ โดยจะเป็นร่องสี่เหลี่ยมพอดีกันเลยนะครับ จะได้แบบนี้ครับ ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น Aqua Dolphin โดยที่จุดแรกที่ติดสติกเกอร์จะเขียนว่า ไลฟ์แมน ตรงด้านข้างส่วนนี้นะครับ ทั้งสองข้างครับ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์สีแดงทั้งด้านนอกด้านในทั้งสองข้างนี้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นวิธีการรวมร่างกายเป็น Live Robo นะครับ โดยจะเริ่มจากตัว Jet Falcon นี้นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องหุบปีกด้านหลังส่วนนี้ เริ่มตั้งแต่ด้านขวาลงมาก่อนนะครับ แล้วตามด้วยด้านซ้าย แล้วก็หุบปีกด้านข้างสองส่วนนี้เข้ามาจนลงล็อกมีเสียงนะครับนำส่วนวางขาด้านล่างนี้นะครับ ลงมาแล้วก็หมุนส่วนนี้ออกมาทางด้านข้างนะครับ แล้วก็หมุนลงมาด้านล่างทิศทางตรงกันข้ามกับแนวเดิมเลยนะครับ ทั้งสองข้างครับนำชิ้นส่วนเกราะสีดำส่วนนี้ออกมานะครับ แล้วก็นำมาเสียบเข้ากับรูตรงวางขาด้านหน้าส่วนนี้แทนมันจะเป็นบอลจอยนะครับ ตรงส่วนนี้เราจะต้องทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับ เอาออกมาจากที่เดิม แล้วก็มาเสียบเข้ากับแกนวางขาด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนช่วงต้นขาเข้าหาแกนกลางส่วนนี้ จนชิดติดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็หมุนส่วนอีกข้างหนึ่งด้วยนะครับนำชิ้นส่วนตรงนี้นะครับที่เป็นสีขาวดึงออกมาแบบนี้ ซึ่งตอนหลังก็จะนำไปเป็นโล่ครับ หมุนส่วนหัวของ Jet Falcon มาทางด้านหลังแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นหัวของ Live Robo แล้วก็จะเป็นส่วนด้านหลังช่วงเอวจนถึงต้นขาส่วนนี้นะครับ และเราก็ต้องดึงชิ้นส่วนนี้ออกด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแรนไลออนนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะต้องนำปืนที่ติดอยู่ด้านหลังทั้งสองกระบอกออกมาก่อนนะครับ ต่อมาจะเป็นขาด้านหน้านะครับ เริ่มจากหมุนช่วงต้นขาด้านหน้าไปทางด้านหน้าแบบนี้ครับ หมุนเท้าขึ้นมา แล้วก็หมุนเข่าเพื่อนำไปเก็บในช่วงต้นขานะครับ แล้วก็หมุนต้นขามาทางด้านหลัง อีกข้างหนึ่งเราต้องทำเหมือนกันนะครับ หมุนจากต้นขาส่วนนี้นะครับ ตามด้วยส่วนเท้า แล้วก็มาหัวเข่านำไปเก็บในช่วงต้นขา แล้วก็หมุนลงมาด้านหลังครับนำลำตัวส่วนด้านหลังส่วนนี้นะครับ แยกออกมาจากกันนะครับ แล้วก็ต้องแยกส่วนหางออกมาด้วย หมุนมาทางด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ มันจะลงล็อก หมุนส่วนหัวไหล่นี้ลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็หมุนข้อศอกนี้ให้มาตรงแบบ เก้าสิบ องศา อีกข้างหนึ่งเราก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ หมุนหัวไหล่ลงมา แล้วตามด้วยส่วนศอกส่วนนี้นะครับ หมุนส่วนต้นแขนมาทางด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดฝาพับที่อยู่ตรงแขนส่วนนี้ขึ้นมา หมุนเท้าขึ้นมาประมาณ เก้าสิบ องศา พร้อมกับหมุนเพื่อนำมือส่วนนี้ออกมาแทนส่วนเท้านะครับ แล้วก็ปิดฝาพับก็จะได้แขนหนึ่งข้างแล้วครับ ส่วนอีกข้างนะครับ ก็จะต้องทำเหมือนกัน หมุนส่วนต้นแขนมาทางด้านหน้าครับ แล้วก็เปิดฝาพับตรงส่วนนี้ขึ้นมา หมุนส่วนเท้าขึ้นมาประมาณ เก้าสิบ องศาแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนมาทางด้านหลังเพื่อจะได้นำมือที่อยู่ด้านในออกมานะครับ พร้อมกับปิดฝาส่วนนี้ครับ สุดท้ายก็จะเป็น Aqua Dolphin นะครับ ขั้นตอนแรกก็จะต้องนำสองส่วนนี้แยกออกจากกันก่อนนะครับ โดยจะเริ่มจากข้างซ้ายก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องหมุนส่วนหัวนี้ขึ้นมาประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ แล้วก็พับครีบส่วนนี้ลงไปด้านล่าง พับครีบด้านข้างขึ้นมาด้านบนแบบนี้ครับ ต่อมานะครับ เราจะต้องหมุนชิ้นส่วนนี้เปิดออกมา แล้วก็หมุนส่วนหางนี้มาทิศทางตรงกันข้ามนะครับ แล้วก็ปิดฝาเข้าไปเหมือนเดิม ก็จะได้ขาข้างซ้ายแล้วครับ ต่อมาเป็นข้างขวานะครับ เริ่มจากหมุนส่วนหัวขึ้นมา เก้าสิบ องศานะครับ นำครีบด้านบนส่วนนี้ลงด้านล่างแบบนี้ครับ พร้อมกับหมุนครีบด้านข้างขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับหมุนฝาพับส่วนนี้ลงมานะครับ แล้วก็หมุนส่วนหางนี้ลงมาทิศทางตรงกันข้ามปิดฝาพับก็จะได้ขาข้างขวาแล้วนะครับ นำแลนไลออนนี้นะครับ มาเสียบติดเข้ากับเดือยของ Jet Falcon ส่วนนี้ได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะต้องเลื่อนตรงแกนวางขาส่วนนี้ขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ นำ Aqua Dolphin นะครับ มาเสียบเข้ากับช่วงขาส่วนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นำอีกข้างหนึ่งมาเสียบติดอีกทีหนึ่งครับ สำหรับกระบอกปืนที่ติดด้านหลังของแลนไลออนนะครับ เราสามารถเลือกติดได้สองตำแหน่งนะครับ สำหรับตำแหน่งแรกนะครับ ก็จะเป็นบริเวณส่วนลำตัวของ Jet Falcon ครับ โดยที่ขั้นตอนแรกก็ต้องหมุนแกนส่วนนี้นะครับ แล้วก็นำส่วนนี้มาติดเข้ากับแกนสีขาวนะครับ อีกข้างหนึ่งเราก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ หมุนแกนลงด้านล่าง แล้วก็นำมาติดกับแกนสีขาวของ Jet Falcon อีกข้างหนึ่งครับ ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นบริเวณเกาะหัวไหล่ด้านหลังนะครับ โดยที่เราจะต้องหันรูด้านนี้เข้าด้านในนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งเราก็จะต้องทำเหมือนกันนะครับ บริเวณเกาะหลังหัวไหล่ สำหรับส่วนสูงของตัว Live Robo นี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เซนติเมตรครับ ในส่วนของจุดขยับนะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงส่วนหัว ตรงส่วนหัวนี้จะเป็นบอลจอยครับ หมุนไปมาแบบนี้ได้ กดลงได้ เงยขึ้นได้ไม่เยอะมากนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่วงแขนนี้นะครับ โดยจะกางขึ้นได้สูงแบบนี้เลยนะครับ รวมถึงการหมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้ ตรงหัวไหล่ส่วนนี้นะครับ ยังสามารถกางขึ้นมาได้ต่างหากด้วยนะครับ ต้นแขนตรงนี้นะครับ หมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาครับ ข้อศอกจะงอได้ไม่เยอะมากนะครับ โดยจะงอได้แค่นี้ครับ ข้อต่อส่วนมือส่วนนี้นะครับ จะเป็นแค่แกนหมุนไปมาแบบนี้อย่างเดียว ส่วนเอวนี้นะครับ จะหมุนไปมาแบบนี้ได้ เกราะกระโปรงด้านหน้าส่วนนี้จะเป็นบอลจอยครับ หมุนขึ้นมาได้แบบนี้แล้วก็หมุนลงได้นะครับ ดันมาทางด้านหน้าก็ได้ ดันไปทางด้านหลังก็ได้ครับ ตรงแกนวางขาจะสามารถหมุนขึ้นมาได้สูงแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราหมุนไปทางด้านหลังจะได้ไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าจะติดกับส่วนของ Jet Falcon ส่วนนี้ แล้วก็เวลากางมาทางด้านข้างจะกางได้สูงมากถึงขนาดนี้เลยนะครับ ตรงต้นขาส่วนนี้นะครับ จะหมุนไปมาแบบนี้ได้ ส่วนที่เป็นหัวเข่าส่วนนี้ก็ยังหมุนได้ และเวลาที่เรางอจะงอขึ้นมาได้ประมาณ เก้าสิบ องศาครับ ส่วนเท้านะครับจะสามารถกดลงได้ แล้วก็ดันขึ้นได้นะครับ และตรงส่วนปลายเท้าหรือหัวของ Aqua Dolphin ส่วนนี้ก็หมุนไปมาแบบนี้ได้ครับ มือที่มาเพิ่มนะครับจะมีอีกหนึ่งคู่แล้วก็ข้างขวาหนึ่งข้างครับ โดยสำหรับมือที่ให้มาเพิ่มเติมนี้นะครับหนึ่งคู่จะมีขนาดที่ใหญ่กว่ามือที่ติดมาตั้งแต่ตัวแรนไลออนนะครับ มือข้างขวานะครับที่ให้มาต่างหากจะเป็นแกนข้อต่อที่เอียงลงแบบนี้นะครับ และก็ยังมีขนาดที่ใหญ่กว่ามือที่ติดกับแรนไลออนด้วยนะครับ และมือทั้งสองแบบนะครับไม่ว่าจะติดกับตัวแรนไลออนหรือมือที่ให้มาต่างหากนะครับ สามารถถืออาวุธได้ทั้งตัวดาบแล้วก็ตัวโล่เหมือนกันเลยครับ โดยสรุปในความคิดเห็นของผมนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนประกอบเลย จุดที่แน่นมาก ผมให้เป็นตัวแรนไลออนบริเวณส่วนขาด้านหลังที่จะต้องมาแปลงเป็นส่วนแขน LIVEROBO นะครับในเรื่องของจุดขยับนะครับ ตามข้อต่อต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างแน่นนะครับ โดยเฉพาะช่วงต้นขาของส่วน Jet Falcon นะครับจะมีความแน่นเป็นพิเศษ เลยจะต้องระมัดระวังในการหมุนด้วยนะครับ และด้วยความที่เป็นขบวนการที่สองนะครับที่ได้กลับมาผลิตในลาย SUPER MINIPLA ในยุค สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาทำให้การแยกสีกับเรื่องจุดขยับจะค่อนข้างที่จะจำกัดมากกว่าพวก SMP หรือ Shokugan Modeling Project ที่ออกใหม่ในรุ่นปัจจุบันนี้เยอะพอสมควรนะครับ ในเรื่องของการรวมร่างนะครับ ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัว Super Mini Pla Live Robo ถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากพูดคุยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และถ้าใครชอบสไตล์การรีวิวผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ